เพราะมันห่วงมากละ โอ้โห จริงๆมัน ยิ่งเราแบบ ไม่เคยแบบ โอ้ย เราคนไอคนที่แบบมีพ่อมีแม่มันจะ เองร้องไห้ใช่ไหมแต่ซุ่มบุ้ยพ่อแม่มาแต่หน่อยนี่ แห้งเบื้องหลังแห้งแบบ มันจูในอกชนะเด็กน้อยคนหนึ่งที่แม่ตาย แล้วไม่รู้แม่ตายในเรื่องน่ะ บ่หัวแม่ของตาย แล้วไปเผลออันแล้วในคุณก็ร้องเพลงได้อีกมันก็เลยกลายเป็นคุยกับวิญญาณแม่นะแม่ <coughs> คุยกับวิญญาณแม่แม่โอ้ยช่างแม่คอยว่าโอ้ยเนาะ คันไล่เปิดคนก็จะเบิ้งออกมาหลาย เนี่ย แนวงานโชว์อย่างเงี้ยในปีหน้าเราก็จะนำเสนอเรื่องราวเนี้ยออกโชว์ด้วยนะ วงใหญ่ คือวงใหญ่ต่อไปเนี้ยจะมีงานโชว์แบบนี้ แบบเรียกน้ำตาได้ทีบอกเลยปีนี้ยังไงก็ต้องเป็นของปีนี้ยังไงก็ต้องเป็นของโตเกียวปีต่อไป เปิดวงหลังตุลาเนี้ยฟอร์มทีมใหม่ งานโชว์บนเวที ที่เรียกน้ำตาคนดู แบบเนี้ย pattern เนี้ย จะไปอยู่เวทีโตเกียว เจ้าเคยเห็นละครโรงละครเคลื่อนที่ไหม ที่ ไปอยู่ทุกที่ไหม โรงละครเคลื่อนที่จะเคยเห็นบ่ ปกติคุณต้องดูละครเฉพาะในโรงละครแล้วก็ซื้อกลุ่มปิดใช่ไหม แต่ปีต่อไปละครเคลื่อนที่เหล่านี้จะไปอยู่ตามเมืองมุมเมืองต่างๆ จริงๆฉากเมื่อคืนนี้คือแบบ ฉากเมื่อคืนนี้คือแบบสุดๆสุดๆดูกี่ครั้งก็ยังสุดๆ <laughs> แบบคนเขียนบทแบบกินสมองคนมาก คนเขียนบทคือกินสมองคนมากบอกเลยเก่งมาก กล่อมประสาทให้เราร้องไห้นะ <laughs> คือเก่งจริงๆย่อมอันนี้ย่อมรับหรือเปล่า ให้10ทีมซีแกมให้10แต่ก็อาจจะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างเนาะซึ่งนักร้องมันก็ คือแสดงดีแต่ว่า ก็อาจจะ กรรมการอาจจะมองหลายๆอย่างอาทิเช่น <coughs> ทีม B ทำไมชนะ เพราะ B เขาร้องเพลงทุกคนนักร้องเขานะร้องเพลงทุกคนแล้วก็ร้องสดหมด แล้วร้องดีอะไรเงี้ยอาจจะมีข้อเปรียบเทียบแหละไม่มีหลุดไม่มีอะไรอย่างเงี้ย การนำโชว์ไม่ได้แค่ว่าคนร้องไห้แล้วจะชนะดิ องค์ประกอบของการขับร้องด้วย องค์ประกอบของการขับร้องทักษะของการขับร้องอะไรเงี้ย มันจะมีรายละเอียดตรงนี้เยอะอยู่ ดูย้อนหลังก็ร้องไห้อีกคือเก่าจริงๆมัน ปีเมื่อกี้ก็เป็นแบบนี้แหละ ปีเมื่อกี้ก็เป็นแบบนี้แหละ จริงค่ะเอาโชว์แบบนี้ไปขึ้นโชว์ใหญ่จาก2โชว์ เราจะ โรงละครเคลื่อนที่ จะต้องไปแจกความน้ำตาไหลให้กับ FC หน้าเวทีทั่วประเทศ จริงๆ จริงๆพี่น้อง ไพ่เขียนบทนี่จ้า ก็ทีมเขาตั้งแต่เขาเป็นทั้งครูบิวครูเบนหรือเปล่าเขาทีมนี้เขามีครูสองคน ทีมเนี่ยเขามีครูสองคน แม่ก็ยังกลับไปชมย้อนหลัง รอบสองทุกคนแสดงดีมาก บอสอย่าบอกเดี๋ยวเขาจะทำเลียนแบบนะ เลียนแบบแต่ไหนก็บ่คือดอก เลียนไปโรดแบบแล้วนะ เลียนแบบออกมามันก็คืออัน มณฑลหูหนานคือเก่าล่ะ เมื่อคืนเหมือนเป็นไบโพล่า เลียนแบบแต่ไหนก็เป็นของก๊อปก็คือของก๊อปแม่ ของเพื่อของก๊อป โชว์ของปีที่แล้วที่ชนะก็ขึ้นไปขึ้นโชว์ได้นะคะ
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่ คุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ
ดูย้อนหลังเมื่อเช้าตอนนั่งรถไปทำงานร้องไห้บนรถเมล์ เฮ้ยก็อยากบอก <coughs> อีหลีก็ว่าเราค่อยว่าเราเสียให้เรา ดีพลาดตรงร้องเพลงนิดเดียวยังค่ะ เมื่อคืนซีแกมร้องเพลงไม่ออก ซีแกมร้องเพลงบ่ออกเมื่อคืนนะ ร้องบ่ได้เลยเพราะอย่างที่น้องนางอินไปในบทนาง แบบมัน คือคนร้องไห้ร้องเพลงมันร้องไม่ออกเลย คนห้องไห้มันร้องเพลงมันร้องมาออกมาที่นี่ ทีเนี้ยมันก็เลยแบบว่า อาจจะมีสะดุดนิดหน่อย ด้วย inner ดีแต่การขับร้องสะดุด แต่ถ้าน้องร้องได้นะเมื่อคืนนี้โอ้โห มีโอกาสชนะ ถ้าน้องร้องได้เมื่อคืนนี้มีโอกาสชนะแต่มันอาจจะมีองค์ประกอบนิดหน่อย มณฑลเซินเจิ้นมณฑลเซินเจิ้น ขนาดเซินเจิ้นเขายังเป็นของเมืองพัฒนาแล้วเนาะ เป็นการแสดงที่เปลืองแดนเซอร์มาก และสร้างรายได้ให้กับเด็กๆนักศึกษาเป็นอย่างดีเศรษฐกิจแบบนี้ถือว่าเป็นงานที่ทำให้คนหมุนเวียนได้ทุกงานเด็กๆที่มาร่วม4ทีมก็มีรายได้ทั้งหมด เมื่อวานนี้ เกือบ200ชีวิตอ่ะ คนเมื่อวานนี้ที่มาทำงานกับเรา200อ่ะ แล้วแดนเซอร์ทีมมา20 30 20 30แหมแล้ว4ทีมแหม ไม่รวม backstage ไม่รวมช่างแต่งหน้าไม่รวมเบื้องหลังไม่รวม ทีมเอฟเฟกต์ไม่รวมคน ไปจ้างอะไรมาเอ็นกายกรรม โหนสลิงอย่างมากโอ้ ใจดีขาโหนสลิง แต่เมื่อคืนนี้พอดูจริงแล้วเมื่อคืนนี้ไม่น่าหวาดเสียวนะ น้องอินมากร้องไม่ออกเมียมันอินแห้งมันร้องไม่ออก
คุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบ
จำพ่อสมัยได้พอเอาคิวมาเปิดให้งานแรกอยู่
จะเสกให้เวลา
มักใจหลายลูกพ่อ ขาดทุนแต่ก็ไก่ชุดยอดมีโอกาสเดี๋ยวจะไปเล่นนำด้วยล่ะ ลูกจำไม่สมัยเอาคิวมาเปิดให้งานแรก พ่อมักใจลูกได้ ลูกก็ช่วยพ่อ แต่ว่าลูกอ่านบ่เข้าใจตัวนี้ลูกงงคุณพ่อสวัสดีนะครับคุณพ่อลูกอ่านแล้วคอมเมนต์บ่เข้าใจตัวนี้มันเป็นงงๆบ้านเฮามิวสิก ชอปเปอร์ลำดีมาก ลำโคนบอก คุณภาพมากเข้ากลุ่มปิดครั้งแรกรู้สึกคุ้มค่าสุดๆไม่เคยตามวงไหนมาก่อนโดนวงนี้ตกให้ซะแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับที่ เห็นถึงความตั้งใจของพวกเรา เราจะพัฒนาให้เป็น มืออาชีพ ให้มากที่สุดและเราจะทำให้เป็นงานที่แบบว่า ส่งคุณค่าให้ได้ให้เป็นที่จดจำเขาจะสั่งงานตรงนี้ ผมสัญญาว่าจะทำให้ตรงนี้มันดีที่สุดหมายถึงว่าอันนี้ไม่ได้พูด part ถึงส่วนตัวเนาะไม่ได้พูด part ถึง เรื่องอื่นหรือว่างานการ เรื่องอะไรอย่างอื่นแต่พูดถึงเรื่องแค่โตเกียวมิวสิก โตเกียวมิวสิกคอยจะเห็นมัน มีคุณค่ามาในสุดดูแล้วเป็นของที่มีคุณค่า พยายามให้มากที่สุดนะครับในกับคำว่าโตเกียวมิวสิกที่ เป็นค่ายเล็กๆแล้วเป็นสังกัดน้อยๆนะครับที่มีตึก 4-5 คูหาแล้วก็ยังเช่าอยู่นะครับก็จะทำงานตรงนี้ให้มันดูมีคุณค่ามากที่สุดแล้วก็คุณค่าคุ้มค่าคู่ควรนะครับอยากให้เป็นแบบว่ามองมาแล้วเป็นคุณค่าคุ้มค่าคู่ควรนะครับซึ่งควรค่า คืออะไรคุณค่าคืออะไรให้มีคุณค่าหมายว่าผลงานมีคุณค่าแล้วก็มีคุณค่าต่อทุกๆที่ทุกๆทาง นะครับคิดว่าคะแนนแต่ละทีมใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันมากๆแต่มันอาจจะมีโหวตด้วยนะอาจจะมีโหวตด้วยอันนี้ก็ยังไม่ได้เช็คแต่ว่าเท่าที่ดูคร่าวๆที่เขาดูกันกับกรรมการก็ ทั้งหน้างานจริงๆแล้ว ก็ไม่ต่างจากออนไลน์มากเท่าไหร่นะครับ ระดับบอสบิ๊กทำอะไรออกมาแล้วแต่ละอย่างเลิศมาก หาตัวจับยากมาก คิดว่าคะแนน ดูสดก็ร้องมาย้อนหลังอีกโอ้ยนออย่าย้อนหลังบ่อยนะมันจะตาบวม งานแห่ขบวนบั้งไฟไหมครับบอสปีนี้มีงานแห่ ปีนี้ บุญบั้งไฟโตเกียววันที่25บุญบั้งไฟโตเกียววันที่25นะพี่น้องเด้อ บุญบั้งไฟโตเกียววันที่25นะครับ วันที่25เดี๋ยวผมพูดให้ฟังอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวสิมาบอกให้ฟังอีกทีนึงนะพี่น้องเด้อโอเคนะครับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวมาบอกเรื่องบุญบั้งไฟ เรื่องวันเกิดไว้หลายเรื่องที่พี่น้องเตรียมตัว